สวัสดีค่ะพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง
มาหยังอีก มาหยังอีก
มื้อนี้มาสวยแน่ มายามเงี้ยมายามแมบ มาเพื่อพาพี่น้องไปเบิ่งสิมีหยังจังโตว่า ด่างก็บ่ได้ใส่
บ่ได้มื้อ
ด่างก็บ่ได้ใส่มันขึ้น
มื้อวานนี้ มื้อวานนี้เราบ่ได้พาพี่น้องลงทงเนาะ เราเว้นมื้อหนึ่ง
เมื่อวานก็ว่าที่สูบปลาก็พวกไอ้ สมาชิกก็บ่ได้ตั้งบ่ได้ตั้งเครื่องอยู่
บ่ทันตั้งฮอดเครื่องอยู่
จักสิเป็นจังไดพี่น้องมื้อนี้จักสิได้สูบบ่ได้สูบ
ได้สูบแท้แต่ว่าจักสิได้จับบ่ได้จับ
สูบแท้บ่ตั้งเครื่องแล้วบ่
อืม กำลังหาเครื่องอยู่ แต่ว่าจักสิบกบ่บก
หาใส่ หาใส่
เอานำพี่นำน้องเพิ่นนั่นล่ะ
เอาคือว่า
ใจเย็นเย็น
คือว่าสิตั้งแต่เมื่อวานนี่ มามามา
สมาชิกบ่ทันพร้อม
พยายามมันเฮาใส่ไว้นี่ล่ะมันสิเป็นจังได
เจ้าใส่อิหยังก่อเจ้าคือว่าบ่ได้ใส่กบแล้ว
เอาลงจากโคก ไปใส่ป่าได้พี่น้องบ้านี่
โอ้
ไปใส่ไว้น้ำมือท่านละต้องลองแตงแรง
หลายแนวเนาะ
หลายแนวเฮ็ด
ไปไป
แยบย้ายห้างเขา ง่ามันง่ามันเนี่ยเขาเอาถิ่มก็เลยมามาซ้อมเอานี่
เออเสียมาลงอีกแล้ว
เอามาลงอีก
เออคนดุคนมันไปสั่นไปไป
เนี่ยมันสิ คือสิขอท่าที่ฉันดอกเนี่ยมา
เออไป
มาพี่น้องตามมาดูมาตามมา พี่น้องมือขึ้นนี่สิเว้าให้ฟัง ไปตามกันกับอีจันสี ความล่ำความเล่นกันหลงหน้าหลงหลัง
เอาคือย่างหนี้บัดนี้
เอาให้ไหนล่ำบ่
ล่ำให้ฟังแหน่
ก้าวถึงบุญสู่เท้า นอนศาลา น้ำหลวงพ่ออาศัยวัดบ้านทับข้อพ่อให้สวงใจ นับแต่จำจือได้ศาสตร์ก้อนหนหลังยังได้นำมาพบส่วนทองไข่นอง อ้อยังปองใจมันนำสัญญากัน ตั้งต่อปีนี้ขอบวชสั่งแทนใส่ดอกขานม จนเอาไว้ลวงมุมปีเปลี่ยนเวียนผันต้องไก่เลยมาตายจากในตอนนี้ มันลืมกว่าล่ำมันได้พี่น้อง
อยากซอซอซอแม่พอ
สอสอสอ
อืม
สอสอสอ เสียงพินคลอกับเสียงซึ่งแวว สัญญาว่าแหลมมาแล้วเสียงพินแผ่วชวนให้เสน่หา สาวอุดรสกลนครขอนแก่นตั้งตา เมื่อไรหนอแหลมจะมาต้องภาวะกับเสียงซึ่งแวว ขอขอบคุณที่ท่านกรุณให้ความสนใจ อีสาวหนองหานหนองคายชุมแพบ้านไผ่ด้วยใจแน่แนว สาวกาฬสินธุ์อยู่พินยานายเพียนแนวสาวร้อยเอ็ดหัวใจแป้ว แหลมทองมาแล้วอย่าพึ่ง หลับนอน แถวนี้มีคนผู้หญิงชื่อเรียมอยู่บ้างหรือเปล่า หากพบคุณช่วยบอกข่าวว่าแหลมมารับน้องกลับอุดร พ่อแม่เองตาย วัวควายไร่นาเองนั้น ไม่มีใครเขา จัดการรีบกลับอุดรเสียเถิดเลียม
อ้าว
มาพี่น้องมา
สวดๆแน่พี่น้องสวดๆแน่
สวดสวดพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ
เพิ่นอารมณ์ดีพี่น้องมื้อนี้เพิ่นได้เคลียร์ใจกันกับแม่นกแล้ว อีหยังเพิ่นบ่มีหยังค้างคาใจกันแล้วเพิ่นเคลียร์กันแล้วเมื่อคืนนี้เพิ่นเลยอารมณ์ดี อืม หลังจากที่เพิ่นพากันคาราคาซังใจแต่โดนมาแต่โดนโดนเก็บไว้สี่ห้าปีแล้วมื้อนี้เมื่อคืนนี้เพิ่นพากันเคลียร์ใจกันแล้ว จบแล้ว ฮักกันแพงกันคือเก่า ก็บ่ได้ว่า ได้เกลียดได้ซังเพิ่นหยังเลยล่ะก็คือ จุดมันถึงจุดอิ่มโตเราก็ออกมาซื่อๆจักสิได้หยังบ่ได้หยังดอกพี่น้องมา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 ลุ้นกัน เมื่อวานบ่ได้มาพี่น้อง เพราะวานบ่บ่ได้หลายก็เลยบ่มามีแต่เรามาย้ายจากใส่กบไปใส่ปลาบัดนี้ ขนลงน้ำเบิดแล้ว หากินอยู่ทงคือเก่า นอนตีห้าพี่น้องฮอดบ้านตีห้าพอดี ได้นอนสามชั่วโมงหนึ่ง ตื่นขึ้นมาว่าสิมาลงอันนี้นำเขา เราชนะเพิ่นว่า เต็มจ่อยเพิ่นว่าโอ้ยจักสิเฮ็ดสิเฮ็ดหยังเฮ็ดพอส่ำนี่ เลยบ่ได้อิหยังนำเขาจ่อย ม่วนคักพี่น้องเมื่อคืนม่วนคัก เทิงม่วนเทิงหนาว จักสิหนาวฮอดไสดอก ก็แม่นนอนยากหาย ยี่สิบสามทีมแมวล่าสิไปเยี่ยมเยือนทางพี่น้องคำผุน คำผุนร่วมมิตรวันที่ยี่สิบสามแมวล่าเพิ่นสิไปพี่น้อง ยี่สิบแปดฉลองหนึ่งล้านคนติดตามกลุ่มปิดเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็เข้าไปทางเพจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อค่ะกลุ่มปิด บัตรละหนึ่งร้อยบาทพ่อได้ต่อลมหายใจของศิลปินเด้อพี่น้องพ่อได้ค่าปลาทูค่าพริกน้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยมันก็บ่มีหยัง
สู้ๆไปพี่น้องเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง
สู้
กำลังใจเท่านั้นที่สิเฮ็ดให้เฮามีแฮงสู้
สู้พี่น้องสู้สู้
สู้ๆอีพ่อเราว่าสู้ๆคือจังเรามาใส่รอบใส่อันนี้ล่ะบ่ได้ปานใดเราก็สู้มาขนาดพากันนอนตีห้านี่พากันลุกแปด แปดโมงเจ็ดโมงว่าโทรศัพท์มาเลยพากันลุกคิดฮอดพี่ฮอดน้องคือเก่าล่ะบ่ได้คุยเมื่อวานนี่บ่ได้บ่แม่นบ่ได้คุยบ่ได้พามาลงทงย่านพี่น้องคิดฮอดรอบคิดฮอดแงบพ่อแหลม
ยังมาหาบ่เนาะ
มีหยังบ่พอ
บ่
โอ้บ่มีอีกอะสิบ่ได้ไปกินบ่ได้ไปกินปลาแห้งบ่โอ้ยถ้ามันมีมันเห็นแล้วล่ะมันแล่นแล้ว
เอา จากที่กันประเด็นที่นี่
งานเมื่อคืนเพิ่นก็อบอุ่นคักพี่น้องศิลปินหลายๆผู้หลายๆคนหลายๆวงเพิ่นก็มามีน้ำจิตน้ำใจมาซอยเหลือกันยามตกทุกข์ได้ยากเห็นใจคนเฮาเสียใจกันก็ยามทุกข์ยามยากล่ะพี่น้องเบิ่งแยงกันไป แม่นุ่ยกับพ่อแหลมก็บ่มีหยังหากินเหมาะๆแมะๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ไผดอก อยู่ตามประสาเฒ่านี่ล่ะ หาอยู่หากิน บ่ได้วุ่นวี่วุ่นวายกับไผ ลงทงลงทาแล้วเราก็ไปบ้านเราเฮ็ดอยากเฮ็ดกิน หนองปลานั่น ที่เหมาไว้นั่นจักสิได้จับบ่ได้จับมื้อนี้ ทีมงานกำลังหาเครื่องอยู่ปานนั้นว่าสิสูบถ่าแต่เมื่อคืนนี่ โอ้ยจักจั่งใดดอก บัดว่ามืดสิบ่เห็นหุ่งจับปลาปลาสิบ่บืนหนีบ่ถ้ามันบกกลางเว็นนี่
มื้ออื่นพุ่นแหล้ว
โอ้ย มื้ออื่นสองมื้อแล้ว ป๊าดมื้อนี้อากาศ บรรยากาศงามคักพี่น้องนะ อยู่ทงอยู่ทา จมง่อมๆอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามันบ่มีอิหยัง รู้อยู่เดะว่ามันบ่มีแต่ก็มาคือเก่า ต่างได้ออกกำลังกายใครกลัวนั่งอยู่ซื่อๆหาได้ป่นได้แจ่วไปซั่นล่ะ อากาศดีคักพี่น้อง แดดแอมแซมจักหน่อย พอเรายามคอนโดยักษ์เรา แต่บ่มีหยังดอกแม่หนุ่ยเลยบ่สาดกล้องไป เจ้าปลดส่วนหนึ่งแหม เราถือกบอยู่ตัวหนึ่งแต่เราเอาบ่ได้อยู่คอนโดยักษ์ เอาบ่ได้เราจมมุมๆอยู่